โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby .com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับที่บ้านนะ ช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยกันนะครับผมนะ ออกจากบ้านก็พกร่มไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมมีกลุ่มนะครับไว้พูดคุยเกี่ยวกับเกมแล้วก็ กีฬานะครับผมใครอยากจะเล่นเกมกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถมานัดหรือว่ามาชวนเล่นในกลุ่มได้เลยนะครับผม โอเค ก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มทีมกันเลยนะครับผม มา มาดูว่าเกมนี้นะครับ ผมจะเจอทีมโหดหรือเปล่านะครับทุกคน
Welcome to this Dream League live game.
นะครับ ก็สูสีนะเมื่อกี้
Two teams are going head to head. What will be the result
น่าจะมาในระบบเดียวกันด้วยนะครับผม
after ninety minutes?
เอาเลยครับเริ่มเกม
This should be an entertaining game.
ผมมาในชุดสีดำนะครับ มีตัวแลบเอาละจังหวะนี้มีล้ำหน้าด้วย โอ้โหเว้ย กองหลังเขาดีครับ
Good distribution.
จังหวะนี้ฮาแลนด์ คิวเดบอยครับ
This is good stuff.
เดบอย กับปิเก้ ปิเก้ปาดเข้ามาข้างใน เขาต่อบอลนะครับ เน้นต่อบอลแล้วจังหวะนี้ฝากมา
Mbappe.
เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้หาจังหวะจะได้เปิดหรือเปล่า ไม่ได้เปิดครับบอลอยู่ที่แกเรเบล เบลจังหวะนี้ เปิดมามาตรงกลางเอาแล้วได้ยิงแม่เอาละครับมาชมกันต่อครับ
Goalkeeper rolls it out.
ไควอลเกอร์
Here's Mane.
มาเน่ จังหวะนี้โยนมาจังหวะนี้แกเรเบลยังไงเบียด เอาแล้วครับชนะด้วย ตรงกลางมี เนมมาโอ้โหสุดยอดเลยครับ
Well, this player really is exceptional in the air.
ลูกนี้ต้องชมทาง ด้านแกเรเบลนะครับ ที่เบียด
And there's no surprise there the ball ended up firmly in the back of the net.
กับบิเก้ ครับแล้วแย่งบอลมาได้ครับ แล้วมงลูกนี้หืม ว่าทั้งคนยิงทั้งคนส่งเลยครับ เอาละหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเนย์มาร์เจอาร์
Finds his teammate.
นี่ ไปที่แกเรเบล ปาดมาเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้หาช่องตัวนี้โอ้โหสเตอร์ลิงเอาละครับเดบอย
Neymar.
ตัวนี้ได้สวนแล้วเปิดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ โอ้โหสาวตูออกมา เคลียร์ออกไปก่อนครับ
Has gone out of play.
เคลียร์ไม่ได้ ที่ปิเก้ครับ
Now Walker.
ตรงนี้แทงมาไม่ถึง ทางด้านอาโน โทนี่โครส
Mbappe.
เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยังไง
They have the ball again.
สวย ที่เนย์มาร์โอ้โหก็ไม่แม่นนะ ครับ
Passed well.
ชิลินี่ก็ติดครับเอาละครับบอลสวน
Now De Bruyne.
จังหวะนี้ยังไงมีตัววิ่งแล้ว ลาฮิมสเตอร์ลิงครับจังหวะนี้มา ในกรอบเขตโทษ มีใครหรือเปล่าจังหวะนี้เสาสอง มาเป็นแกเรตเบลครับผมโอ้โห
Is this the moment? That's outstanding. What a goal.
ใช่หรือเปล่าครับโอ้น่าจะเป็นมาเน่นะครับทุกคน เป็นทางด้านมาเน่นะครับ ที่โฉบเข้ามาที่เสาสองนะครับลูกนี้ แล้วมีการขอเวลานอกไปครับโอ้โหจะออกจากเกมหรือเปล่าเนี่ยอย่าพึ่งนะครับ เล่นกันก่อนนะทุกคน อ่า แล้วออก <laughs> แล้วออกจากเกมไปจริงๆครับโอ้โหทุกคน เกมไวเกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเล่นอีกแมตช์แล้วกันนะครับผม โอ้โหนักเตะเป็นไงบ้างโอเคนักเตะยังฟิตอยู่นะครับทุกคน มาขออีกแมตช์ครับผมขออีกแมตช์ โอ้ เขาจะเกมเร็วนะครับ
Well, it's really important they get a result from this match.
มีระบบนี้น่าสนใจนะครับเจอกับแมนซิตี้เหมือนกันนะครับผม โอ้น่าจะเป็น
A lot of talk before the match
แฟนแมนซิตี้เหมือนกันนะครับนี่
about how these two will line up.
ครับมาในชุดสีฟ้า เลยนะครับ
Let's see what the managers have gone with.
มาระบบสี่สามสามครับ อะไรครับผมเริ่ม เกม
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
เออ โหโหดเกินจนออกจากเกมอ่ะทุกคนเมื่อกี้ เอาแล้วจังหวะนี้มาดูทีมนี้เขาเล่นเนี่ยว่าจะสู้ได้หรือเปล่า หมายถึงเรานะ
That's good link-up play.
<laughs> เรา สู้เขาได้หรือเปล่าจังหวะนี้เนย์มาร์ มีความเร็วครับเปิดติดอยู่ แล้ว
Oh, that's confident goalkeeping there.
เปิดมา อลิสันคว้าไว้ได้ แล้วเล่นเร็วมาครับอยู่ที่
Really well played.
สเตอร์ลิงส่งต่อ
Neymar.
ทีนี้เปิดข้ามฟากมาถึงแกเร เบลแกเรเบล
And they could be in trouble here.
หักลบโอ้โห
All that's left is to beat the keeper.
โก
Ederson picks it up.
อีเดอร์สันเนี่ย
Salah.
แหมเล่น เยอะนะครับผม ถ้ายิงเมื่อกี้น่าจะเข้าอยู่
That's a bit cynical, really.
เอาแล้วโอ้โหเสียลูกฟรีคิก
Going to be a free kick.
กลางสนามพอดี เอาละครับตรงนี้ชิปขึ้นมา โมซาร่า เปิดยาวลูกนี้ยัง ทันอยู่ครับทางด้านเรเนเมสซี่
It's Messi with the ball.
เมสซี่เล่นกับ มาเซโลครับตรงนี้ โอ้โหแล้วเนย์มาร์ต้องเคลียร์ไปก่อนนะ
The shot's on. Away by Piqué.
เอาละครับเป็นบอลสวนกลับ
This is Bale.
บอลสวนกลับบ้างตรงนี้โอ้โห คนละช่อง เอายังได้อยู่
Good interception.
มาเน่ฉกมาได้เอาละครับจังหวะนี้ออกมาทางด้านริมเส้น เอาละครับ
Now Walker.
จังหวะนี้จะเปิดเข้าไปโอ้โหฮาวเกอร์
Perfectly executed.
ช้าหน่อย เป็นบอลสวนกลับครับเมสซี่ส่งต่อมา
Neymar.
เนมาโอ้โหยังไม่แม่นนะครับ ส่งไปเพื่อน
Sterling.
ตอนนี้อยู่ที่ไหนมา โอ้โหยังสวนไม่สุดนะครับ
Good distribution.
ยังไม่มีโอกาสยิงแล้วจังหวะนี้ใช้ความเร็วของเมสซี่ ไงเพื่อนเออได้อยู่ มาครับมาเน่ ส่งต่อมา
This is Bale.
ทีนี้โอ้โห เปิดไม่ได้เอาละครับบอลสวนกลับ
Tackled by Laporte. Salah.
ซาร่า มาถึงเมสซี่ครับเมสซี่เล็งตัวไกล แล้วหักหลบจังหวะนี้เปิดเข้ามาเสาแรก
Well timed there.
ยังเคลียร์มาได้เอาละครับจังหวะนี้เปิดโอ้โหได้เปรียบ
Great defending.
ให้ผู้รักษาตัวอ่านเกมแล้วครับต้อง เปิดเคลียร์ออกข้างไป
This game really hasn't ignited yet.
แล้วหมดเวลาการแข่งขันขึ้นเวลาแรกไปเลยครับ โหสุดมันนะ โหดูแต้มเขาล้านเก้านะครับ มาดู ครึ่งหลังกันต่อนะ ครับว่า
Forty-five minutes left in this match,
ทั้งสองทีมจะแก้ เกมกันมายังไงเอาละครับ
but who will be victorious?
จังหวะนี้ได้อยู่โอ้โหจานเข้าจากด้านหลังนะครับ เสียโลฟรีคิก ทีนี้เราจะเล่น กัน
Passed well.
ริมเส้นนะครับโอ้โหโดนฉกไว้ ได้ครับแครินเด
He steps up to steal the ball.
บอย เดบอยโอ้โหต้องคืนหลังไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ยโกโหลืมไปว่าเป็นโกแหมพาลากขึ้นมาเกือบครึ่งสนาม
Sterling.
แหมเกือบโดนแย่งได้นี่ซวยเลยนะครับ
They're moving the ball about so well.
หาแล้วจังหวะนี้มี พื้นที่ให้แกเรเบลแล้วโกโอ้โหอ่านเกมดีมากครับ เอาแล้วบอลสวนจะดีหรือเปล่าหืมยังไม่ได้ เปิดมาอีกครั้งล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โหล้ำหน้าไปแล้ว
He mistimed his run.
ครับ
He's well offside.
แหมรีบไปหน่อย จังหวะนี้ยังไงเล่นสั้นหรือเปล่า เออเล่นสั้นยิงด้วย เอาละครับ แกเรเบลมีพื้นที่ให้วิ่งครับ ล็อกหนึ่งทีแล้วก็โอ้โห
Tackled by Laporte.
โดนฉกออกไป เมสซี่ยังไงครับปิเก้ถึงหรือเปล่าปิเก้ โอ้โหปิเก้เออยังแย่งมาได้
Neymar.
ต้องเคลียร์นะอย่าเล่นนะโก เฮ้ยโหแต่ยังได้อยู่
He's headed the ball forward.
โมซาร่าเล่นกับเนย์มาร์ เนย์มาร์เมสซี่เมสซี่ล็อกล็อกหน้ากรอบเขตโทษโอ้โห
That's outstanding. What a goal.
โดน ลงโทษ ไปเลย
Found the top corner with ease, and he gave the goalkeeper little chance.
ครับ จากเนย์มาร์ครับลูกนี้
Which will change now as they bring on three new players.
เขาเปลี่ยน สามครับเราเปลี่ยนได้หนึ่งตัว
And he's put them in front here after some great play.
ครับมา ดูเกมกันต่อครับ
Will they extend their lead further?
จนี้เปิดมาดิอัสดิอัสโอ้โหโกก็อ่านเกมไว้แล้ว
Ederson picks it up.
แล้วลูกนี้เปิดยาวขึ้นหน้ามา เฮ้ยโอ้โหความเร็วเหนือเหนือนะ ครับ
And it's with the captain.
แต่จะบอลมันลั่นไปหน่อยครับตรงนี้ล้ำหน้าหรือเปล่า จาน
The referee calls play back for offside.
ล้ำ หน้าไปแล้วครับ เหลือเวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้นครับสำหรับครึ่งเวลาหลังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ เปิดมาครับเอาโอ้โห
Now Lukaku.
ที่ลูกากู แล้วโอ้โหความเร็ว
Confident pass.
เป็นเบสม่าครับ ลงมาช่วงข้างหลังเปลี่ยนตัว
Can he get a shot in?
แล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โห
Fantastic.
สองประตูต่อ ศูนย์ครับ
Won't see any better goals than that.
จากเนย์มาร์เจอาร์ครับลูกนี้โอ้โห โอ้ เกิดอะไรขึ้นครับช็อตไปเลยครับเกมรับของซิตี้ ชุดสีดำ
Headed on.
จานโอ้โหเบนเซม่าโอ้โห
Poor tackle there.
เสียฟรีคิกด้วยครับ เวลากี่นาทีเมื่อกี้มองไม่ทัน หาแล้วเบนเซม่าบุกมาอีกแล้วมีความเร็วนะตอนนี้แล้วเนย์มาร์ยิงโอ้โห
Stopping him today.
เป็นแฮตทริกของเนย์มาร์
He's got his hat-trick.
ครับ
Just what they needed. A great goal.
โอ้โหสุดจริงว่ะ
And we're entering stoppage time now.
โหดเกิน เวลาสี่นาทีนะครับ ตอนนี้โอ้โหโกอ่านเกมดีมาก แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปโอ้โหเกมนี้จบไปด้วยสกอร์ที่ ไม่คาดคิดนะครับผมโอ้โหมาได้ไงวะเนี่ยสามลูก <laughs> โอ้มาในช่วงครึ่งหลังนะครับตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบเป็นต้นมาเลยครับ เราเสียตัวให้เนย์มาร์สามลูกนะครับ ครึ่งแรกยังสูสีอยู่นะแต่ครึ่งหลังนี่ เหมือนเขาจับจุดอ่อนเราได้ครับแล้วเขาโจมตีทางด้านข้างฝั่ง ขวานะครับผมโอ้โห ก็แพ้ไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมผมตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่มไลน์ไว้นะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ สอบถามปัญหาในภายในเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆนะครับคอยเอ่อคอยตอบให้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ